สวัสดีครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์น้ำพี่น้อง เผลอบ่ได้พี่น้อง <laughs> เผลอบ่ได้เบิ่งผลงานรถ <laughs> ผลงานเผลอบ่ได้ครับผม โอ้ แต่ว่าคันเฮาบ่ใช้ เฮาไปไว้ มันบ่แน่ มันอาจจะคืนสภาพ อาจจะบ่เป็นหยัง บ่ได้ซ่อมนะครับ ซ่อมแต่ละเทื่อก็เบิดหลายบาทนะครับผม ไปเบิ่งครับ นี่พี่น้อง <laughs> ท่วมเกือบแม่นมิดแล้วพี่น้อง อ๋อ จะได้ลงไปเลื่อยข้างล่างในน้ำเลยครับ เพราะว่าเฮาต่อดีครับ ข้างล่างครับ มันถอดบ่ได้ครับ ถอดบ่ได้ มื้อวานบ่ได้ออกมาสวนครับ แป๊บเดียวครับ <laughs> มื้อก่อนมา มื้อวานบ่มา วานนี้ท่วมเกือบมิดแล้ว ถ้าเกิดว่ามื้อนี้บ่ได้มาเบิ่งนี่ แฮ่งสิเอายากครับ <laughs> โอ้ ก็ โอ้ เบิ่งหน่อไม้ก็ บ่หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้อยู่นี่ก็หลายหน่ออยู่ครับพี่น้อง ก็เรียบร้อยครับ เอาบ่ได้ดอก บ่เห็น <laughs> ก็ แต่ว่าถ้าได้เปียกแล้วก็สิลงไปค้ำเบิ่งอยู่ล่ะ โอ้ย อยู่นี่ก็หลายหน่อครับก่อนนั้น เออ นี่มีหน่อหนึ่งโผล่ขึ้นมาครับ <laughs> หน่อหนึ่งโผล่ขึ้นมาพี่น้อง ไปเบิ่ง หน่อนี่มันจะขึ้นมาจากไอ้ นี่ครับนี่ มันจะเป็นลำ ลำมันเอ็นลงมา บัดนี้มันเกิดหน่อ สิได้ตัดหน่อนี่แหละ แต่ว่าอยู่นี่หลายหน่อเลย ข้างล่างอีกสองหน่อ สามหน่อ <laughs> อยู่นี่ก็มีครับ กอนี่ก็มี เอ้า เรือก็สิได้เอาขึ้นมาใหม่ <laughs> ครับ น้ำขึ้นแฮงพี่น้อง โอ้ ฝนเซาตกแล้วเด้ น้ำขึ้นแฮง เอาพี่น้องครับ สถานการณ์น้ำครับ <laughs> ครับผม เบิ่งสภาพพี่น้อง <laughs> นี่ สิเป็นเด <laughs> ก็เอาไปไว้ซะกัน มันแห้งๆ กัน ลองเบิ่งว่ามันสิได้ซ่อมบ่ <laughs> ก็ทนอีหลีครับ มื้อนี้ครับ ทน ทนครับ นี่ยี่ห้อมันครับ ทน จะไปจักปีแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮา มันใหม่ เฮาก็ไปจ้างช่างพันไดนั่นล่ะครับพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง มุดน้ำครับ หักหน่อไม้ ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง คำเห็นส่ำนี้แหละ แต่ว่าพวกหน่อน้อยๆ ก็หลายๆ มันเอาบ่ได้ ประเภทนี้ครับ เป็น 10 กว่าเลย 10 กว่าเลย นี่ สี่หน่อ <laughs> นี่พี่น้อง สี่หน่อ แต่ว่าหมานนี่พี่น้อง ปลามันโดดเข้าเรือ <laughs> เพราะว่าดีเรือมันจอดที่พุ่นเนาะครับ มันมีน้ำครับ ปลามันโดดเข้า แต่ว่าคันเฮาเอาน้ำไว้จังซี่ก็ คันแม่นฝนตกหรือจั่งใดก็บ่แน่ มันอาจจะโดดเข้าอีกนะ เราเงินสิมานี่ว่ามื้อรุ่น <laughs> น้ำขึ้นแฮงครับผม เบิ่งกกเหง้าไม้ไว้พี่น้องนี่ โอ้ เลียไว้ เดี๋ยวฮอดไอ้มื้ออื่น อาจจะมาอัปเดตเบิ่งใหม่ว่ามันสิขึ้นสูงบ่ ครับพี่น้อง ก็เปียกเบิดแล้วพี่น้อง มุดน้ำเอาหน่อไม้ เสียดายมันพี่น้อง พอได้ต้มอยู่ มื้อวานนี้พ่อเฒ่าก็เอาไป ก็บ่ว่ามันสิขึ้นเนาะ ไปก็ไปต้ม ก็แซ่บๆ <laughs> แล้วอันนี้ก็สิเอาไปต้มอีกอยู่ครับ หาอยากแกงก็สิแกงนั่นล่ะ โอ้ย ได้ปลา ไปไทย แม่ไข่พี่น้อง นี่ เต้นเข้าเรือ นะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็มามุดน้ำเอาไดกับหน่อไม้พี่น้อง <laughs> ไดก็พอดีครับ บ่ได้มุดดอก มันพอเดี๋ยวเอาได้ง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มาเบิ่งนี่ อีกสองมื้อนี่ มื้อสองมื้อนี่ได้มุดแท้ <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกสวนไผ่ครับ สวนไผ่สวนหนึ่งครับ ที่นี่กอไผ่หลายๆครับผม ก็เมื่อกี้ก็ไปงุมเอา ได้สี่หน่อครับ นี่ได้ คาดว่ามื้อแลงคือสิฮอด ก็สิมาเบิ่งเรื่อยๆแหล้วครับผม เพราะว่าจั่งใดมันก็ต้องได้เอาขึ้นอยู่แล้ว น้ำมันขึ้นแฮงครับ ที่เอาบ่ได้ก็หลายหน่ออยู่ครับ ค้ำถืกก็เป็น 10 อยู่ มันเป็นหน่อน้อยพี่น้อง ตะปุติปิน้อยๆนะครับ มันบ่ทันใหญ่ครับ มันบ่ทันใหญ่ น้ำกำลังขึ้นครับ ขึ้นแฮง เปียกมันยอดแล้วครับ <laughs> ไปเบิ่งอันครับ หน่อที่สับขึ้นมาครับ ค้ำที่ค้ำถืกนะครับ ที่พอเอาได้ละ ถ้ามันลึกหลายก็เอาบ่ได้ครับ มันเอาบ่ได้ มันลึกหลาย เอายากลำบาก นี่พี่น้อง ต้มใส่กันครับ ไปกับอีกสวนนั้น สวนนั้นก็ได้สี่หน่อ อันนี้ก็ได้สี่หน่อกันครับ ว่านพ่อเฒ่าก็เอาไปแล้ว แต่ว่าอันมันบ่เบิดละ มันหน่อพอกระเทิน สำหรับพวกนี้ก็ ถ้าเกิดว่ามันมีพายุมาอีกก็บ่แน่ละ <laughs> เอา ก็นี่ล่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังแรงใจครับผม ก็เอามาอัปเดตสถานการณ์น้ำครับ มาเอาไดขึ้น มาเอาหน่อไม้นะ <laughs> มาเอาหน่อไม้ หม่องนี้นึงก็ มันเลยกับเอาเพียงคอแหละครับ ก็เอาบ่ได้ ก็ถือว่าปล่อยถิ่มมันละ